เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับ มันค่อย มันค่อย กำลังไปไหนนะพิพิธภัณฑ์สงครามปะ อยู่เวียดนามครับ ไทยบาท พม่าจาดเวียดนามดองครับใครเคยท่องบ้าง กูบวกกูได้มอนนะครับ
เออ
Speak English please. I didn't say anything important. Pronounce how to pronounce my name.
เผลอ
DAOU.
ทุกวัน
Happy birthday.
อันนี้เริ่มติด แล้ว
Thank you.
เอาตัวจริงดิ อุ้ยแพ้เนี่ยเริ่มใส่ชุดนี้กัน
เอารถทำแบบนี้ ทำเลย เออหาออกแนวหา ไม่ดีเอาแบบนี้ดูนะ อุ้ย นี่ไหนทำไมดิ
ลิปหายอ่ะไม่รู้อยู่ไหน ปากแห้ง
พี่มีลิป Maybelline New York พี่มีจริงๆ เอารถ นี่ไง เมื่อกี้ใครบอกผมปากแห้งนะ ครับมึงโอ้ย เปิดให้หน่อย ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ย
เมื่อกี้ใครบอกผมปากแห้งนี่เจอเลยดู เป็นไง Kiss of Maybelline Thank you.
แต่ร้านนี้เพื่อ
ผมจะบอกว่าเขาไม่สนใจผมแล้ว
ชุดเดือดร้อน
นั่นแหละนั่นเลยอุ๊ยตีทำไมเนี่ย โอ๊ยเจ็บ อุ้ยอย่าแกล้ง ออบโรดอย่าอุ้ย ออบโรดอย่าตีโอ้ยโอ้ยอย่าแกล้งออบโรดอุ้ย อุ้ยอย่าจะกระจีโอ้ยอย่าตี ทุกคนดูดิ ออบโรดตีผม โอ้ยไหลเร่งเลย อ้าวจริงๆเมื่อกี้เอาโทรศัพท์ตี
เจอแน่ ดูไหมล่ะเนี่ย
อะไร อะไร
ให้เขาดูเหรอ
ไม่ดู ดูคลิปไดโนเสาร์เลยเปิดไดโนเสาร์ให้เขาดู เปิดคลิปไดโนเสาร์ดิ เปิดคลิปไดโนเสาร์อยู่ไหน เท่ากันเลย What's your favorite food in Vietnam? คลิปไดโนเสาร์
งงมาก ใส่ทำไม เนี่ย
เฮ้ย
ใส่ทำไม
คลิปไดโนเสาร์
ออกอาละวาด ออกอาละวาดดูดิ
เฮ้ย คลิปไดโนเสาร์ When you coming in Indonesia? When แม่ when Indonesia?
No.
Not this year นะ
คู่รักคู่ใหม่
Not this year.
นี่ท่าเดียวกัน
ได้
อันนี้คือบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ
อะไร ไหน
ก๊อก
ตลกกับพี่ก๊อกอะ
เท่ เท่ก๊อก
พี่ก๊อฟตลกมาก
พี่ก๊อกกับพี่เท่คือเข้ากันมากเพราะว่าพี่เท่ลำวัฒนธรรมพี่ก๊อกลำหมอลำ แล้วเข้ากันเลย
ตลกมากอะพี่ก๊อฟอะ
Yo, Philippines, see ya. See you in Manila. I go to Philippines for sure. Did you buy a ticket to see us in our fan meet? It's gonna go insane for sure. I'm going to พิพิธภัณฑ์สงคราม The ใช่ไหมแม่
Museums อะไรวะ History
说中文，说什么中文？ Xin chào Xin chào นี่เขาติดปากผมให้ Xin chào ดามิยม if you can answer my question ดามิยมคืออะไร ดามิยมอะไร ดามิยมกรืออึมอะไร อึมอะไรอึมเค อึมอะไรเออเนี่ยดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานผมโดนแกล้ง เกาหลี สร้อยสวยมากค่ะขอบคุณครับ เข้ามาส่งของขวัญให้หน่อย เข้ามาส่งของขวัญให้หน่อยป๋า ซอเข้ามาส่งของขวัญให้หน่อยซอ
เน็ตไม่ดีอ่ะ
จริงปะ
จริง เน็ตขึ้นไอ้นี้ตั้งแต่เช้า
เขาถามว่า when you come to Singapore? Maybe next month นะ I go for business. 小鹿小鹿什么小鹿什么小鹿什么小鹿 Can you say sayang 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 แปลว่าอะไรนะ
เนี่ยพี่ดูดิเน็ตผมอ่ะ พี่อู๋
หืม
เน็ตผมช้ามากเลยอ่ะ
ไหน
กดไม่ได้ไหม
ครับ
รูดแม่ไม่เคยแกล้ง
ผมบอกว่าเงาปากอ๋อมันไม่ใช่ปากแห้งเป็นเอฟเฟกต์แต่ว่าก็ทาลิปเยอะไปนิดนึง
อืมทำไมอ่ะ
แล้วรู้สิวขึ้นเดียวไหมก่อน เนี่ยว่าสิว
สิวเยอะเลยเหรอ
เป็นไง
ขึ้น
อยากใส่ชุดเวียดนาม
เพราะว่า เนี่ยเราปิดแบบอายสิว
ดูพอดี ไม่ต้องเยอะ
มอมมากโอ้ย แม่เขาพิมพ์มาว่ามอมมากใจเต้นเลยแปลว่าอะไร
มอมมากแต่ก็ทำให้ใจเต้น
แกใจร้ายไปเปล่า ใจร้ายไปหรือเปล่า Saya is ที่รัก Saya
มันเป็นพรีเซนเตอร์
เขาแพ้หมามอมเขาอุ้ย ขอบคุณสำหรับ Galaxy ครับ Galaxy ที่ผมชอบคือ Samsung Galaxy S25 ครับ Thank for Galaxy I love you Galaxy How's your finger? It's maybe just like it's gonna be better soon, I guess. It's broke. He's broke. How's my health? Make you so bad.
ให้หัวใจมันขึ้น You don't miss a
We miss you, miss you too. Yeah, sayang. ทำไมออฟโรดไม่ตอบอะไรนะ พี่ๆจะไปอเมริกาตอนไหน soon เกิดมาอีกรอบได้ไหมครับยาเป็กเจอกันปีเกิดเจอกันวันเกิดปีหน้า ปีหน้าวันเกิดมันกว่านี้ครับ บอกเลย นี่พูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น
ทำไมพี่มีอยู่ตั้ง38เหรียญเอามาจาก
ครับ
เพราะว่าแม่ช้อปปิ้งใน TikTok หรือเปล่าแล้วมันก็ได้
กินอะไรหรือยังยังเลย中国粉丝好
ได้
เฮ้ยนี่เขาก็มี38แล้วค่าแล้วแหละ
พี่ลงคลิปหน่อยลงคลิปแล้วทุก คน ทุกคนทุก คน
อ่ะไหนลองส่งมาดิคำ
I've just posted a new video clip.
หนึ่ง เฮ้ยส่งหัวใจให้หนึ่งอันเสียตังค์ปะเนี่ย
唱歌ร้องเพลง sing songs
หรือตัดบัตรคิวอะไรหรือเปล่า แบบ
ไม่หรอกนะ
แบบ
พี่ส่งให้ผมเลยคนละ5,000
เดี๋ยว
เหรียญ
ค่าให้ไปละกุหลาบดอกหนึ่ง
โอ้โห โคตรน้อยอ่ะ
เฮ้ยน้อง
Easy to come, easy to go.
โอ้ย
เอ้ยแม่
I can make it easy to go in love.
ไม่สวย เลย คือถ้าอยากได้แบบนั้นอะมันคงต้องแบบ
I can make it all in love.
แต่เรามีกันแค่อยู่30 บาท ก็เท่ากับ15สมมติว่า20บาทเท่ากับ15 หรอ
นี่มันมีบอกว่าเราเป็น
ทุกคนผมจะไปแล้วนะ ขอยิ้มหน่อย
เฮ้ยผมส่งนี้ไป
ส่งอะไรไป
ไปยัง
ส่งไปเห็นแล้วที่หัวใจ
ไหน ไหนอะ
หัวใจคริสตัล
อุ้ยน่ารัก ใช่ปะเนี่ย ไม่เห็นเลย หลอกกันปะเนี่ย
หลอกอะไรส่งไปแล้วเมื่อกี้
ส่งแล้วจริง
หลอกกันทำไมอะ
อุ้ยเอารถจออยู่
เนี่ย ส่งนี้ไป
ไหน
นี่ใส่ให้ไปแล้ว
ไหนเอาคนลงPK
แป๊บหนึ่ง
ดิ
PK ปะล่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ
เออ มันเป็นยังไงเองลองดิ
เนี่ยดูเน็ตฉันสิ
อุ้ย
ผมส่งเดียว
โอ้ thank you Fernando
ไดโน่เหรอ
นี่ ไม่ใช่ครับ Fernando ครับ ใครก็ไม่รู้ครับ Fernando
ก็ไดโน่เข้ามา
ยังไงนะเดี๋ยวมาทำยังไงนะ
Fernando เดี๋ยวไอหาชื่อก่อน
มันดูยังไงนะ
ดูเอ็ด หาชื่อคุณก่อน เดี๋ยวได้ไหม
เราสู้ดูเอ็ด
I can make it
เองเข้ามาทัน นะรายการทัน
easy to go in love. เราต้องกดแบบนี้ นี่เดี๋ยวกดให้
เอาแล้วนี่ไง request แล้ว
ไหนอะ แล้วไงต่อไหนนะ
คุณลุงปะ
คุณลุงเหรอ โอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเชิญคนได้เยอะเกินไป
ทำไมถึงมีหลายคน
มันต้องอันนี้จริง
ทำไม
เอาแล้วกดผิดไง
แล้วอยู่กันกี่คน
อ่ะแล้วมันไม่เห็นหน้า
ทำไมมันเป็นดีเคสอง
ปิดยังไงวะ
ใช่PK
ฮัลโหล
ทำยังไงเนี่ย เรียกแขกรับเชิญ ทำไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เฮ้ย
ไปแล้วทำไม่ได้ลงเลยต้องลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะ ไปละบ๊ายบาย
ปิดไงเนี่ย
ก็ปิดอย่างนี้นี่ ปิดไงวะเอ้ยเราไปเชิญใครร่วมแต่
เฮ้ยอะไร